ถ้าหากเราจะพูดถึงคำว่ากายวิเวกคืออะไร เพื่อที่จะทำกายวิเวก เพื่อที่จะทำให้จิตวิเวกเกิดขึ้น กายวิเวกคืออะไรที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ กินคนเดียว เดินคนเดียว นอนคนเดียว คุยคนเดียว ทะเลาะกับตัวเอง พูดอยู่กับตัวเองเสมอ ทำอะไรก็ทำ ทำอยู่คนเดียว อยู่กับตัวเอง เพื่อจะไม่ให้ทำให้จิตของเรานั้นอยู่ในความประมาท เราควรอยู่คนเดียว ฝึกจะทำอะไรก็ตาม พยายามทำกายวิเวกให้เกิดขึ้นมา คือการอยู่กับตัวเอง ถ้าเราอยู่คลุกคลีมากๆ การพูด การคุย อาจจะไม่ถูกต้อง อาจจะทำให้เกิดอกุศลจิตมากขึ้น นี่คือการทำกายวิเวก แล้วเราจะทำจิตของเราให้วิเวกตาม ด้วยสติ เพราะเราฝึกที่จะทำกายวิเวกดีแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นมาก็คือจิตวิเวก การทำสมาธิให้เกิด คำว่าจิตวิเวกก็คือ ตั้งแต่อัปปนาฌานขึ้นไปถึงฌานสมาบัติ 8 เขาเรียกว่าจิตวิเวก ส่วนอุปธินิเวกคือการหลุดพ้นไปแล้ว เป็นพระอเสขะไปแล้ว นี่คือวิเวกสามที่สำคัญคือกายวิเวก เราต้องฝึกทำให้ได้